พ่อเขาก็คือเบิ้มพันล้านครับ ส่วนเทพพิทักษ์เนี่ยตอนนี้ปัจจุบันอายุห้าปีครับ อ่าห้าปีห้าปีกว่า ก็คือกำลังอ่าเป็นพ่อพันธุ์ แล้วก็ ในเรื่องของอัตลักษณ์ของเทพพิทักษ์เนี่ยในเรื่องของ กระดานเขาเรื่องหน้าตาเขาก็ยังได้มาทาง อ่าเบิ้มพันล้านครับ
นะครับอันนี้ก็เป็น ผลงานของเจ้าเทพพิทักษ์นะครับโอ้โห ถือว่า ถือว่าสวยนะครับเป็นควายสวย ลักษณะพิเศษก็คือนี่ครับนี่ครับที่ เจ้าเทพพิทักษ์มันจ่ายลูกนะครับก็คือนี่ฮะอัตลักษณ์นะครับสังเกตดูอัตลักษณ์ของเขานะครับอ่าเดี๋ยวจะให้ครูอ๊อฟ พูดรายละเอียดนะครับว่าควายตัวนี้เป็นลูกลูกของแม่ตัวไหนนะครับแล้วก็พ่อน่าจะเป็นของเทพพิทักษ์เนาะเนาะคุณครูอ๊อฟเนาะ
เป็นตัว ควายงามตัวแรกตัวแรกเลยที่ที่ผมเริ่มเริ่มเลี้ยงควายงามมา โดยแม่เมย์เนี่ยเหล่ากอเขาจะมาจากอุทัยธานีครับ ซึ่งแม่เขาคือแม่หง
ครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ฟาร์ม ควายงามพุทธฉายนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีของครูอ๊อฟนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมเจ้า เทพพิทักษ์นะครับหนุ่มเนื้อหอมอีกตัวนะครับที่ ถือว่าเป็นควายที่มี สายเลือดดีอีกตัวหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันกับเจ้าเทพพิทักษ์กันนะครับแล้วก็ควายที่ อยู่ในฟาร์มของ ครูอ๊อฟกันนะครับ ครูอ๊อฟสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เราจะให้ครูอ๊อฟ เล่าถึงสายของเจ้า เทพพิทักษ์ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับครูอ๊อฟครับ เจ้าเทพพิทักษ์เนี่ยเป็นควายสายไหนครับผม
ครับก็ตัวนี้คือเจ้าเทพพิทักษ์ครับ เป็นควาย ลูกของแม่เมย์ตัวที่สองครับ เป็น อ่าผสมเกิดจากการผสมจริงจากเบิ้มพันล้านครับ ก่อนที่ ก่อนที่ผมจะเอาแม่เมย์กลับมาเลี้ยงจากสารคาม คือเขาจะท้องติดแม่มา ก็ไปรับผสมตอนนั้นยังอยู่กับหมออีทครับก็เลยได้ผสมที่คอกหมออีท หมออีทที่สารคามเขาก็จะได้เป็นแล้วก็มาอยู่กับผมได้ประมาณเจ็ดเดือนก็คลอดเป็นเทพพิทักษ์ครับ ก็คือจะเป็นลูกแม่เมย์ พ่อเขาก็คือเบิ้มพันล้านครับส่วนเทพพิทักษ์เนี่ยตอนนี้ปัจจุบันอายุห้าปีครับ อ่าห้าปีห้าปีกว่า ก็คือกำลังอ่าเป็นพ่อพันธุ์ แล้วก็ ในเรื่องของอัตลักษณ์ของเทพพิทักษ์เนี่ยในเรื่องของ กระดานเขาเรื่องหน้าตาเขาก็ยังได้มาทาง อ่าเบิ้มพันล้านครับแล้วทีนี้จะได้อัตลักษณ์เด่นของพ่อก็คือ กล้ามเนื้อบั้นท้ายครับซึ่งเป็นสาย เบิ้มพันล้านที่ที่จ่ายลูกมาจะออกมาทางกล้ามเนื้อเยอะหน่อย ก็คือส่วนท้ายแล้วก็กล้ามเนื้อครับ แล้วก็ ปัจจุบันตอนนี้ก็คือ รับอ่าผมยังไม่ได้ทำการรีดน้ำเชื้อนะครับก็คือยังรับผสมจริงแล้วก็ฝากเข้าคอร์สสำหรับแม่พันธุ์ที่ต้องการจะให้ให้ท้องติดครับก็คือ ผสมที่ สามพันห้าร้อย บาทก็คือไปกลับครับ แล้วก็รับประกันให้สามครั้งส่วนเข้าคอร์สก็คือ เรามีค่าเลี้ยงดูวันละสองร้อยแล้วก็ค่าผสม สามพันห้าร้อย บาทส่วนค่าอุลตราซาวด์หลังจากกลับก็คือเจ้าของควายตัวเมียเป็นเป็นคนจ่ายเองครับ ตัวเทพพิทักษ์เนี่ยเคยผ่านสนามประกวดมาหลายสนามครับก็จะ รางวัลที่ติดต้นๆก็คือจะเป็นของงานชาติครับ เกษตรที่มข.ขอนแก่นครับได้ที่สามตอนนั้นเป็นรุ่นฟัน ฟันน้ำนมครับ แล้วก็ อีกหลายสนามครับ ก็จะติดอยู่ในที่สองที่สามอย่างเงี้ยครับในรุ่นรุ่นเขาก็จะมีที่เจอกันประจำก็จะมี ตะวันฉายของเสี่ยโจครับแล้วก็ จะมีตัวผู้ตัวหนึ่ง ชื่อยิ่งใหญ่สามตัวเขาก็จะเจอกันประจำสมัยก่อน ตอนนี้ก็ไม่ไม่ได้เอา เดินเข้าสนามนะครับก็จะเป็นพ่อพันธุ์รับจ้างผสมแล้วก็ ขยายพันธุ์ให้กับเกษตรกรครับ
นะครับที่อยู่ต่อหน้าผมนี่ก็เป็น พ่อพันธุ์หลัก อีกตัวหนึ่งของครูออฟนะครับอันนี้คือ เจ้าเทพพิทักษ์นะครับเป็นทายาทของเจ้าเบิ้ม พันล้านนะครับของ พี่ธนายเยมนะครับ ทาราเพชรฟาร์ม จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตัวนี้ เป็นควายพ่อพันธุ์ที่ ค่อนข้างที่จะเนื้อหอมนะครับเป็นควายที่ลักษณะดีนะครับมี เกษตรกรนำควายแม่พันธุ์เข้ามาผสมอยู่ เกือบทุกวันนะครับ เป็นควายที่มีอัตลักษณ์ สวยงามนะครับ ดูช่วง ขา ช่วงท้ายนะครับสวยสมส่วนตัวนี้ถือว่า มีลักษณะใกล้เคียงกันกับ เจ้าเบิ้มพันล้านนะฮะเบิ้มพันล้านเนี่ยก็มีลักษณะคล้ายๆกันกับเจ้าเทพพิทักษ์นะครับ ถือว่า ได้รับการถ่ายทอดพันธุกรรมมาเป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้ถือว่า เป็น ตัวตายตัวแทน เลยก็ว่าได้นะครับสวยงามจริงๆครับตัวนี้ นะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจก็สามารถที่จะ นำควายเข้ามาผสมได้นะครับที่ ฟาร์มนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการ รีดน้ำเชื้อนะครับ เป็นควายที่สวยจริงๆนะครับ จุดเด่นนะครับจุดเด่นถ้ามองอยู่ดูด้านข้างเนี่ย จะเห็น ไข่ของเขานะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ควาย บางตัวเนี่ยอาจจะอาจจะมองไม่เห็นนะครับ อันนี้ ก็ จะสื่อให้เห็นว่าเป็นควายที่สามารถ ถ่ายทอดพันธุกรรมได้ดีเยี่ยมนะครับ ถ้าดูจากลักษณะของอัณฑะของเขา นะครับ ครับนี่ก็เป็น เจ้าเทพพิทักษ์นะครับ ควายพ่อพันธุ์ที่สวยงามอีกตัวนะครับฝากท่านผู้ชมติดตาม เจ้าเทพพิทักษ์ กันด้วยนะครับ อ่าครับเดี๋ยวเราจะมาชมแม่ของเจ้าเทพพิทักษ์กันนะครับเดี๋ยวครูอ๊อฟจะ พูดถึงรายละเอียดแล้วก็สายของ แม่ของเจ้าเทพพิทักษ์กันนะครับ
ครับอ่าสวัสดีครับ อันนี้เป็นแม่เมย์ซึ่งเป็นแม่พันธุ์หลักของที่ฟาร์มควายงามพระพุทธฉายนะครับ เป็นตัวควายงามตัวแรกตัวแรกเลยที่ที่ผมเริ่มเริ่มเลี้ยงควายงามมา โดยแม่เมย์เนี่ยเหล่ากอเขาจะมาจากอุทัยธานีครับ ซึ่งแม่เขาคือแม่หง อ่าเป็นอ่า ต้นกำเนิดของแม่หงเนี่ยจะมาจากบ้านบ้านติ๊กควายไทยครับเออบ้านลุงกำนัน ทีนี้ก็ได้เกิดมาเป็นแม่เมย์ ในบรรดาแม่เมย์ตระกูลเขาเนี่ยก็จะมีการจ่ายลูก ไอ้บรรดาพี่น้องของแม่เมย์เนี่ยก็จะไปอยู่กระจายตามฟาร์มหลายๆฟาร์ม ก็จะได้ยินก็จะมีลูกลูกเขาก็จะได้แชมป์หลายตัวแล้วล่าตัวของแม่เมย์เองเนี่ยเขาก็จะมีการถ่ายทอดพันธุกรรมก็คือมีลูกชายตัวแรกครับก็คือเทพมงคล เทพมงคลก็จะได้แกรนด์แชมป์ถ้วยพระราชทานที่งานอุทัยธานี ตัวที่สองก็จะเป็นเทพพิทักษ์ เทพพิทักษ์เนี่ยเขาก็ เดินเข้าสนามเหมือนกันแล้ว <coughs> ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ที่ ที่ผมขายไปก็จะเป็นแม่เมย์กับ ซูโม่เขาก็จะจ่ายลูกลูกเขาก็จะไปทางสายประกวด อันนั้นก็จะชื่อเจ้าเดอะล็อกครับ อยู่ที่ควายงามดาวเรืองอันนั้นก็ ลูกก็ตัวตัวของเขาเองก็สามารถได้ที่หนึ่ง หลายสนามครับ ลักษณะของแม่เมย์เนี่ยก็คือเป็น เป็นแม่บล็อกที่จ่ายจ่ายลูกดีครับผมก็เลยนำนำมาพัฒนาให้เป็นแม่พันธุ์แม่พันธุ์หลักของที่ ฟาร์มควายงามพระพุทธฉาย ปัจจุบันแม่เมย์เนี่ยมีลูกทั้งหมดหกตัวครับ อ่า ห้าตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวผู้ทั้งหมดเลยซึ่งก็เฝ้ารอมานานตัวที่หกก็ได้คลอดมาเป็นตัวเมีย เป็น <coughs> ลูกของเจ้าไม้เขาใหญ่นิลนีครับ ก็จะเป็นตัวเมียตอนนี้ก็ ยังเพิ่งคลอดลูก ชื่อน้องมาริกาได้หนึ่งเดือนเต็มครับก็ยังไม่ได้ทำการผสม ผมได้นำเข้ามา เป็นแม่บล็อกหนึ่งเนื่องจากว่าเขาแต่ก่อนเนี่ยเป็น สายประกวดเก่าครับก็ได้เดินเดินสนามหลายสนาม รางวัลสำหรับแม่เมย์เนี่ย <coughs> ก็ทั้งที่หนึ่งที่สอง อ่าที่สามจะอยู่แค่นี้ครับหนึ่งสองสามได้แชมป์หลายสนามตั้งแต่สมัยก่อน เริ่มประกวดตั้งแต่ปี ห้าห้าขึ้นมาเลยครับ พอหลังจากเขาเริ่มท้องท้องแรกก็คือไม่ได้ประกวดแล้ว ถ้าทาง คนที่เล่นควายสายประกวดเก่าๆเขาก็จะติดตามแม่เมย์อยู่ก็จะทราบกันประวัติของแม่เมย์ดีครับ ก็เป็นควายที่จ่ายลูกดีแต่ลักษณะลำตัวเขา อาจจะไม่ได้ใหญ่โต มากแต่ในเรื่องของความงามแล้วก็อัตลักษณ์ของตัวเขาเองเนี่ย ก็จะมีครบครับก็เลย จึงถูกคัดให้เป็นแม่พันธุ์ประจำหลักของฟาร์ม แล้วค่อนข้างจ่ายลูกที่มีคุณภาพหลายๆตัวครับ คือลูกเขาก็ถ้าสำหรับคนที่ได้ต่อไปก็คือ ถ้าเอาไปปั้นลงสนามก็คือมีรางวัลการันตีครับหลายๆตัว ครับ ก็รายละเอียดของแม่เมย์ก็จะมีประมาณนี้ครับ
ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มควายงามพุทธฉายนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับของครูอ๊อฟนะครับ หนุ่มหล่อควายงามนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาดูนะครับตัวนี้ที่อยู่ต่อหน้าเราก็เป็นแม่เมย์นะครับอย่างที่ครูอ๊อฟได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับในเรื่องของลักษณะในเรื่องของเหล่ากอนะครับไม่ต้องพูดถึงนะฮะสุดยอดนะครับเรื่องของรางวัลนะครับการันตีนะครับเป็นสุดยอดแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าจ่ายลูกได้ดีเยี่ยมนะครับเป็นสุดยอดแม่พันธุ์ที่เคยผ่านสนามประกวดมานะครับยังไงถ้าพี่น้องท่านใดสนใจทายาทหรือติดตามควายก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมที่ฟาร์มได้นะครับครูอ๊อฟยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะครับแม่พันธุ์ตัวอย่างที่เรานำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเดี๋ยวจะมีอีกตัวต่อไปนะครับเพื่อให้ดูเป็นตัวอย่างว่าลักษณะควายที่นำมาเป็นแม่พันธุ์เนี่ยที่เขาคัดเลือกมาเนี่ยมีลักษณะยังไงนะครับครับนี่เราก็จะมาชมแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งของฟาร์มกันนะครับครูอ๊อฟครับตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับผม
อ่าแม่นี้ชื่อว่าแม่ดาวพรครับผม ต้นกำเนิดเขาก็คือมาจากขอนแก่นครับ ตระกูลเขาเองเลย ก็ได้มาจากบินครับ บินคือแบ่งมาให้เลี้ยง
ครับผม
ก็เลยตอนที่ได้มาใหม่ๆเขาเพิ่งได้อายุสองปีสองเดือนครับ ในระหว่างนั้นผมก็ได้ปั้นเขาพาเดินสนามไปประกวดหลายๆสนามอ่าพอมีรางวัลติดบ้านกลับไม้อ่ากลับมาบ้าง
ครับ
ทีนี้พอหลังจากอ่าเขาได้เดินสนามในช่วงระยะหนึ่งแล้วก็เริ่มเป็นแม่พันธุ์ ก็เลยอ่าไม่ได้เดินประกวดแล้วครับ ก็หมดช่วงระยะของการเดินสายประกวด ก็เลยทำเป็นแม่บล็อกประจำฟาร์ม อันนี้ก็จะเป็นแม่บล็อกหลักตัวที่สองครับ คู่กับแม่เมย์มาเลย ก็คืออัตลักษณ์เขาก็คือกระดูกครับ กระดูกแล้วก็หน้าตาวงเขา แต่ก็ในเรื่องของกล้ามเนื้อก็ยังขาด เพราะว่าเขาเป็นควายที่มีโครงโครงสร้างค่อนข้างใหญ่กับกระดูก เพราะฉะนั้นมันต้องไปเติมในเรื่องของกล้ามเนื้อครับ
ครับ
ก็เลยหาพยายามหาพ่อที่ที่ลงตัวที่สุดก็คือให้จ่ายลูกออกมาได้มีกล้ามเนื้อ
ครับผม
มันจะได้ดู balance กันครับ
ครับ ตัวนี้เข้ากับพ่อตัวไหนไปแล้วครับ
ตัวนี้อ่า ตอนนี้กำลังผสมครับอ่ารอผ่านรอบครับผม
อืมครับ
ก็ผสมจริงเทพพิทักษ์แล้วก็เดี๋ยวจะมีลูกสาวเขาเอามาให้ดูว่าผลงานที่เขากับเทพพิทักษ์ใส่กันแล้ว มันมีการลงตัวยังไงบ้างครับ
อ๋อครับอ่านะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ดูผลงานของเจ้าเทพพิทักษ์กันนะครับอันนี้ก็เป็น แม่ดาวพรนะครับ
ใช่ครับแม่ดาวพรครับ
เป็นควายแม่บล็อกอีกตัวหนึ่งของครูอ๊อฟ นะครับ ควายที่สวยนะครับสวยงามอีกตัวนะครับ อันนี้คือลักษณะควายแม่บล็อกที่ ครูอ๊อฟเนี่ยเลือกเข้ามา ใช้เป็นแม่พันธุ์หลักนะครับเป็นควายที่ ไม่ขี้เหร่เลยนะครับเป็นควายที่โครงสร้างใหญ่กระดูกดีนะครับสวยงามอีกตัวครับ ช่วงท้ายสวยนะครับสมส่วนนะครับควายแต่ละตัวของครูอ๊อฟนี่ คัดสรรเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะสมส่วนนะครับไม่มีส่วนไหนที่ ที่เกินกันเลยนะครับ ควายสวยงามนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็น ผลงานของเจ้าเทพพิทักษ์นะครับโอ้โห
ไว้ตรงนี้หน่อย
ถือว่า ถือว่าสวยนะครับเป็นควายสวย ลักษณะพิเศษก็คือนี่ครับนี่ครับที่ เจ้าเทพพิทักษ์มันจ่ายลูกนะครับก็คือนี่ฮะอัตลักษณ์นะครับสังเกตดูอัตลักษณ์ของเขานะครับอ่าเดี๋ยวจะให้ครูอ๊อฟ พูดรายละเอียดนะครับว่าควายตัวนี้เป็นลูกลูกของแม่ตัวไหนนะครับแล้วก็พ่อน่าจะเป็นของเทพพิทักษ์เนาะเนาะคุณครูอ๊อฟเนาะ
ครับ
อ่ะโอเคครับ
ครับสวัสดีครับอ่าตัวนี้จะเป็นลูกของแม่ดาวพรนะครับ อ่าชื่อ ขวัญตา อ่าตอนนี้ ขวัญตาเนี่ยอายุสิบสี่เดือนครับ อ่าเป็นลูกของแม่ดาวพรกับเทพพิทักษ์เป็นการผสมจริงขึ้นมา ก็จะมาให้โชว์ว่าความลงตัวของแม่ดาวพรซึ่งเป็นสายกระดูกที่มีโครงสร้างกระดูกใหญ่กับเอากล้ามเนื้อของเทพพิทักษ์มาใส่ก็จะได้รูปทรงเป็นประมาณนี้ครับ ลักษณะเด่นของขวัญตาก็จะมีในเรื่องของกระโหลกเขาที่ออกมาใหญ่ครับ <coughs> แล้วก็ช่วงคอเขาครับ อ่าคอลำช่วงคอเขาก็ จะไหลหน้าก็จะหนาแล้วช่วงคอก็จะสั้นพอดีแล้วก็จะได้กล้ามเนื้อในช่วงของ ช่วงท้ายครับ แล้วก็สันหลังก็จะได้ความตรงของสันหลังเข้ามา แล้วก็ได้กระดูกของแข้งขาแม่เข้ามาเป็นองค์ประกอบ ก็จะอัตลักษณ์มาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ครับอันนี้ก็เป็น ผลงานของเจ้าเทพพิทักษ์นะครับอืมเป็นควายที่จ่ายลูกได้ดีนะครับ อ่าครัว จ่ายลูกได้ดีเลยแหละครับตัวนี้ จุดที่มันโดดเด่นก็คืออย่างที่พูดกันไปก่อนอันนี้ก็คือเรื่องของอัตลักษณ์นะครับ เทพพิทักษ์นี่ให้ลูกที่มีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนมากนะครับ สวยงามนะครับลงตัวนะครับตัวนี้เดี๋ยวเจอกันที่สนาม ปราจีนบุรีนะครับน่าจะเป็นวันที่สิบเอ็ดหรือเปล่าครับครับ
ใช่ครับเป็นวันที่สิบเอ็ดธันวา
อ่า สิบเอ็ดธันวานะครับไปเจอกันที่ ปราจีนบุรีนะครับ อันนี้ครับเป็นตัวอย่างนะครับการจ่ายลูกของเจ้าเทพพิทักษ์นะครับ ไม่ธรรมดาครับไม่แพ้ ควายฟาร์มใหญ่นะครับจ่ายลูกได้ดีมากนะครับ สุดยอดอีกตัวนะครับพ่อพันธุ์ที่จ่ายลูกได้ดีเยี่ยมนะครับ